ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมาหาย่างตลาดพี่น้องมาหาซื้อพวงนมไปย่างกินมื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดพี่น้องวันลอยกระทง พาพี่พาน้องมาย่างเลาะตลาด ย่างเลาะตลาดบางบอน ซื้อพวงนมหมูไปย่าง
เอาแต่พวก เอาหมูสับครึ่งโล
อย่างอื่นก็เอาที่ละเอาอย่างเนี้ย
อากาศ อาโก
น็อตเอาอย่างเนี้ยน็อตเอาลิ้นอยู่บ่น่ะ มันมีหูมันบ่ เออนั่นแหละ เอา ไข่ออกไข่หลังมันน่ะ เอาโลด เอาทุกอย่างอ่ะล่ะ กระเพาะเอาบ่กระเพาะ
บ่มักคือกันแล้วข่อย
ฮะ
มันบ่มัก
เออแล้วบ่มากก็บ่เอา หาเอาแนวแซ่บๆไปย่างมื้อนี้พี่น้องมาย่างตลาดบางบอนคนหลายๆพี่น้อง เอาหน้ากากหมูไปย่างพี่น้อง หน้ากากหมูอันบางไงนึง120เองพี่น้อง120หน้ากากบ่เริ่มเลย
อันนี้ก็พอเอาอยู่บ่เอาดอก เลยเฮ็ดให้ดิ
บ่เอาก็บ่เป็นหยัง
ลิ้นมันไหมนะ
เออ
เอาลิ้นด้วย
เอาลิ้นด้วยลิ้น
ไปได้เอามาก่อน จะเอาไปย่างอะลิ้นมันทำให้หน่อยได้ไหม
นี่เอาไปย่าง เอาเส้นที่มันเหม็นขิวออกพี่น้องเอาไปย่าง ไข่หลังหมู
515 515 บาทครับ
515 บาท เอา เจ๊จ่ายไปเจ๊ จะกินอะไรสั่งเจ๊ได้เลยวันนี้ถือน้ำเนี้ยน่ะน็อต บ่ว่างว่าถ่ายคลิปอยู่ ไปขอบคุณมากพี่ครับไปย่างต่อพี่น้อง หาซื้อแนวไปเฮ็ดกินมื้อนี้ วันหยุดพักผ่อนวันลอยกระทง ที่ตลาดบางบอน โอ้น็อตปลาอย่างน็อตที่ตัวใหญ่แท้ ฮะ บ่ ปะหาผักไปเถอะนะ
ขนมตัวนี้
โอ้
เนี่ยถุง อยู่หันในเดือนเขา
มะขามลูกเบ้อเริ่มเลย
เพลงเขาไม่ยัดไว้ใต้เพลง
เอายังเนี่ย หอมเถอะไป โอ้ จะเอาสิมะขามเอาสิล่ะ หน่อไม้สดโอ้ยลิ้นฟ้า ของกินเยอะแยะเลย ตลาดบางบอนของเยอะมาก
ปลาบ้านเขาเหรอ มีไก่พร้อม
แม่นบ่ล่ะ ปลาคอบ้านเฮาบ่
มีไก่
แม่นบ่ เอาอีบ่เอาติล่ะ
บ่ กิโล5 โล 5 โลเอาใหญ่โล
5 โลกินหมดเหรอ
หมดเลย
ฮะ
อร่อยอร่อยปลาเมกุ้งครับพี่ขอไหม
อร่อยเหรอ จัดไปโอเคมีฮอดปลาหมึกอินโดพี่น้อง ซื้ออยู่ไทยนี่ยังมีปลาหมึกอินโด <laughs> มากินปลาหมึกไก่เถอะวะมีปลาหมึกอินโดพี่น้องไปย่างต่อไปได้นี่ เหลือผักแม่นบ่ เอาหยังแน่ล่ะน็อต เอาเด้อแนวไปย่างกินเฮา กินอิ่มๆแล้วจังไปหาลอยกระทง ย่างต่อพี่น้องป้องปาย ตลาดยังเว้นพี่น้อง ตลาดกลางวันบางบอน คนหลายหลาย คนมาหา ซื้อสิ่งซื้อของ วันลอยกระทง ย่างไปทางใดล่ะประเทศนี้ มากับคนใส่มื้อนี้ ของกินหลายอยู่พี่น้องจักสิกินหยังมื้อนี้
นี่ล่ะ
เอาหยังเนี่ย
เอาร้านนี่ล่ะมีครบ
เอาผักมันบ่ พ่อไอ้บอลเดียว
บ่เอาสองอัน
สอง เอาตัวใดตัวใดงามนี่บ่ เบิ่งดู งามนี่บ่ จักบาทครับ
98 บาท
98 บาท ครับ ขายฮอดจักโมงครับ6 โมงแลงเลยบ่อ๋อ ครับผม ขอบคุณครับ ซื้อผักไปเฮ็ดน้ำจิ้ม40ผักกะแยงก็มีพี่น้อง ผักหลายครับ
จ้ะเหลือยังทำได้กับกระเทียม
ผักเยอะมากไม่รู้จะกินอะไร
เทียม บักนาว
กระเทียมมะนาว กระเทียมนะครับให้เขาก่อนน้อยยังเคยถึง
อันนี้20 บาท
หอมแดง
อันนี้ล่ะ อันละเท่าไหร่
อันนี้10 บาทจ้ะอันนี้15 ไส้กรอกชีส
เอา 15
จ้ะ15แกนจ้ะ
สองอัน สองถุง
ใส่ยังอ่ะ
หมูสับ
ไส้กรอกชีสหมูสับ
อ๋อ ขายดีไหมพี่ช่วงนี้
ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ลอยกระทงน่าจะได้อยู่มั้ง
ไม่ได้จ้ะตลาดเงียบไม่มีคน
อ๋อ
ดูสิหมูย่างเต็ม
เราวันเสาร์อาทิตย์ยังเงียบเลย
อ๋อ ตลาดถึงกี่โมงพี่
ตอนเช้า6 โมงก็ตอนเย็น6 โมงเหมือนกัน
อ๋อ
มีทุกวันมีทั้งวัน
อ๋อมีทุกวัน
อ๋อมีเย็นด้วย
ก็ถึง6 โมงเขาก็เก็บแล้วค่ะ
อ๋อ
บรรยากาศ ขนมโตเกียว10 บาท15 บาท20 บาทโอ้ ปูอัดหมูสับ ไส้กรอกหมูสับ มีหลายไส้ตัวนี้ มีหลายไส้มีหลายรส ให้ลอง เท่าไหร่นะ
60
อู้ทำไมถูกจังอ่ะ
รถมา รถเราอยู่ทางไหนวะลืมแล้ว
จะจอดรถไว้แล้วเดินกลับนะ <laughs> มีป้ายคนหนึ่งจอดจักรยานไว้แล้วเดินกลับ
ลืมรถเหรอ
ใช่
ได้ของแล้วลืมรถ กินมาท่าน อันนี้อะไรกลมๆเนี่ย
บ้าบิ่นจ้ะพี่
บ้าน
ชิ้นละ 5 บาทจ้ะ
อ๋อ มาพี่น้องมาลองขนมบ้าบิน
น่ะ
มาลอง
ชิ้นละ5 บาทใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
บ้าบิน
เออ
ขนมบ้าบินพี่น้องมาลองดู5 บาท เบอร์เริ่มเลย นะพี่น้อง อันนี้เป็นไส้อะไรไส้มะพร้าวเหรอ
มะพร้าวค่ะ
มันมีไส้อะไรบ้างอ่ะ
มีเผือกกับใบเตยค่ะพี่
เดี๋ยวผมจะลองเผือก อันนี้มะพร้าวอ่ะ
ได้ จะลองเปิด
หอม หอมมันพี่น้อง
อันนี้มี ไม่เลย
อันนี้เป็นเผือกนะ
ใช่
เป็นมะกล่อง ชิ้นที่สองเป็นเผือกพี่น้องเผือกไส้เผือก อร่อยอร่อย หอม
หลบลูกพี่เขานะ
เอากี่อันจ๊ะ
เชิญเลยพี่เชิญเลยเอาเลยอร่อยมากเลยเนี่ย ขนมบ้าบิน
ใส่ถุง
ใส่ให้ถุงละสองอันนะ
จ้า
อุดหนุนพี่เขาหน่อย มาเดินตลาดวันนี้
ดู
เดินตลาดบางบอน
เริ่มเลย5 บาท
ไม่ไปลอยกระทงเลยพี่
ไปตอนเย็นค่ะ
แถวนี้เขาไปลอยที่ไหนอ่ะ
ไปวัดสิงห์
วัดอะไรนะ
วัดสิงห์นี่
วัดสิงห์ ก็เอาของไปขายด้วยเหรอ
ไปลอยเฉย
เอาหิ้วด้วย หนัก เดี๋ยวฉันจะถ่ายให้
โอ้แซ่บอยู่พี่น้องขอเชิญแวะมาซิม มาลองเด้อพี่น้องเด้อที่ตลาดบางบอน แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่แซ่บอยู่
ถุงละสองอันนะคะ
ถุงละสองอัน
ถุงละสองอันใช่ไหม ถุงละสองอัน
เอา จ่ายค่าบ้าบินด้วยสองอัน
อันนี้ผมจ่ายอันนี้ก่อน ผมบ้าบิน
อันนั้นจ่ายแล้ว เหลือบ้าบิน
อ๋ออันนี้จ่ายแล้ว
จ่ายไปแล้ว ชิม จ่ายหรอชิมไปเลยพันลังชิม
ไม่เป็นไร
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
จ่ายไปเถอะ
ไม่เป็นไรจ่าย
อ่ะถ้างั้นเอาลองชิม
ครับไม่เป็นไร ครับ
ลองชิมดูไหมคะ
ให้แฟนลองก็แล้วกัน
เอาเลยจ้ะ
ใส่ด้วยกันกับไอ้นั่นเลยนะ
เออใส่
เอาได้พี่ใส่นี่ไปเป็นเส้นกระดาษ
ครับพี่ครับพี่คุณพี่เขาแถมด้วย วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก ครับ ไปแล้วครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ขายดีๆรวยๆหมดเร็วๆนะครับ
เอาของนี่
ครับ
ครับไป
เอาของ
เดินทางต่อแล้ว
ลืมฟังเด้อ
ครับเดินทางกลับแล้ว
อยู่ที่ไหนพี่
ครับ
ไป
อยู่หมู่บ้านสุขสันต์
บางแคบางแค
ถ้าจะดูก็ดูได้ที่ช่อง YouTube
จ้า
บ่าวอำนาจ Official
จ้า
ถ้าอยากเห็นตัวเองครับไป
ขอบคุณมากค่ะพี่อุดหนุน
จ้า
ครับเดินทางแล้ว บาย